นครชัยแอร์ขอต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จังหวัดขอนแก่นด้วยระยะทาง สี่ร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตร ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ หกชั่วโมง สามสิบ นาที ตามแผนการเดินรถจะถึงปลายทางประมาณ ห้านาฬิกาสิบห้า นาที พนักงานขับรถคุณพยุงและดิฉันกาญจนาชัยสิงห์ยินดีรับใช้ค่ะ ท่านสามารถลุกลงได้ระหว่างทางแจ้งกาญจนานะคะ กฎหมายกำหนดห้ามสูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และผู้โดยสารทุกท่านต้องคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดการเดินทางค่ะ ผู้ฝ่าฝืนจะมีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท กรุณาปิดเสียงโทรศัพท์ ของท่านเพื่อไม่เป็นการรบกวนผู้โดยสารท่านอื่น รถนครชัยแอร์จำกัดความเร็วไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อความปลอดภัยและอนุรักษ์พลังงาน ท่านสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม และสำรองที่นั่งในการเดินทางครั้งต่อไปได้ที่สถานีเดินรถนครชัยแอร์ทุกสาขา หรือที่ call center หมายเลข หนึ่งหกสองสี่ หมายเลข หนึ่งหกสองสี่ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการเดินทางเที่ยวนี้นะคะ กาญจนาชัยสิงห์ยินดีรับใช้ค่ะ